เลย สวัสดีค่ะ ที่รักค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปแรกของปีนี้ เจอกันกับหอยนางรมยั่วๆจ้า คุยทุกคนใหญ่มาก มา จัดกันเลย แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดฝีมือพ่อค้า จะแดมจะแดมจะแดมนะคะ ขาดไม่ได้เลยคือหอมเจียว
พอค่าเคาน์เตอร์กันนี่
หอมเจียวนะคะ แล้วก็พริกเผานะคะนี่ วันนี้มีสตอด้วยนะคะนี่ อันนี้มีหอมนะ แล้วก็สตอพ่อค้าไปซื้อแมคโครมาให้นี่ อุ้ย ตก มา แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือตัวนี้เลย นี่กระถินจ้า
ผักน้องนี่ใช่ไหม
อ่ะ มากวางจัดเลย ตัวแรกของน้องกวางตัวไหนเอ่ย ตัวนี้แค่ขอได้ก่อน อันนี้แค่ขอนะ มา โอ้โห ใหญ่จริง ใหญ่จริงอะไรจริงคลิปแรกของปีนะคะ มา คลิปแรกของปีสดไหมมาดูกัน อือหือ คือว่ากวาง ตัวหนึ่งอะดู อือหือยั่วๆบดๆไปเลยจ้ะ ขอตัดกึ่งเด้อ ไหวอะตัวยืมมีดหน่อย ใส่จ้อนยังเต็มจ้อนอะ คือน้ำทางในมันต้องแตกเนาะ ตัวตัดให้เต็มเนาะ อือหือน้ำหอยแตกแล้ว อือหือ โอเค ขอบคุณเจ้า มา มีดเดี๋ยวพี่เดี๋ยว มาทุกคน แบ่งกินทีละครึ่งนะ ทั้งตัวไม่ไหวนะจ๊ะ ใหญ่เกิน มา ตามเดิมหอมลงไปจ้า อืม พริกเผาลงไป แล้วก็
อืม ตอนนี้ไงนี่
กระเทียม
ข้างนี่เขาดอกไว้เตรียมฟ้า อืม
<laughs> ตั้งข้างกะ
ข้าง
เอามาทุกคน
เนี่ย ข้างตัวเนี้ย อืม
จัดเลย
ข้าง ข้างตัวเนี้ยตัวที่กินเนี่ย
อืม
เต็มว่ะ
ใหญ่มาก มา อืม
เอาใส่เนี่ย ส่วนกับสตอกับเมาะนะมันต้องกับฟักหนองกับแตงลำนะ ต้องคล้ายๆกันนะ
อืมฉ่ำ
มัน มันแบบเอียงเนาะ
อืมมันได้กินจ้ะ
อิหยัง
สตอ
กะกะกินนะ
มันไม่กินกับมันนี่เด็ก จะกินกับผักหนองอะล้ำขนาดเลยหวาน อือหือหอยมันแตก น้ำหอยแตกเอาน้ำหอยออกก่อน กวางถ่ายจะชอบ กวางกินดิบเลยเหมือนกัน กินแบบใส่น้ำจิ้มอ่ะ อืม ราดในไป
มากลับบ้านเพื่อรอสิ่งนี้
ฉันเฝ้ารอสิ่งนี้อีหน่อ คือว่าสดอ่ะ กระเทียมเดี๋ยวกลับทีหลังอ่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปก่อน เป่งมาก คือถ้าจะใส่ทุกอย่างทั้งหมดอ่ะ ไม่ไหว อุ้ยอยากใส่ปากนะก่อนนี่
ย้อนอะไรกันอีกแล้ว
อืม
หอมเจียวที่ได้มากมันนะ พริกเผาลืมประมาณ โอ้ลืมใส่หอมขาวแล้ว
อืม สตอเป็นอะไรกับเปิ้งอ่ะ
แต่ยังยังก่อนเนาะ
อืม
กับผักหนอง
ต่อไปอันไหน มันชอบกว้างกินนะ เอาเสียงของกว้างบ่อืมมาแตะ
มาสอบซดน้ำตอนกินบักซดน้ำ
ถือว่าบ่ผิดหวังเนาะ
พอนะกวางเปียกหอยนะมันจะว่าหอมนะ <laughs> ขอบเก็บขอบเสียบมันนะ
เอ็นหอยใหญ่มากอะ ตุ้ยปัญญากินกำในซาใจแต่กินมาได้อ่ะ
กินอะไรกินไม่ได้มันตึกมันได้อะไร
อืมตัดเกินกันเนาะ ทุกคนอยากกินให้หมดมากอะ แต่คือว่ามันใหญ่เกินไป มันใหญ่เกินไป
ผักน้องก็หอมหวานไปอย่างหนึ่ง
อืมสตอกับหม้อหรือว่าเปิ้นชอบสตอไปแล้ว ตอนนี้
อืม ฟักน้อง น้องเป็นเพียงนะนั่นนี่
อืมเนี่ยกินได้เรียบร้อย หันอยู่
เดี๋ยวน้ำเกลือ
แช่แล้วก็
อืม
อืมหอมไป อ่าไป
อืมน้ำเดี๋ยวหน่อย
จัดมาสด เดี๋ยวจัดสตอด้วยก้น หาจะใส่มันได้
นี่กี่ฝาเนี่ยสาวฝาเหมือนกันเนี่ย
อืม อืม ปากกาเปิดคนแรก ใหญ่มาก
หมดกันนี่นี่ต้องตัดเนาะ
อืม
อุ้ย
หืม ทุกคนกินกระถินลงไปแล้ว หวาน เป็นเจือกวางเนี่ยที่มันกินมาได้เนี่ย ตุ้ยเอาพริกเผาใส่ค่ะ
แต่แต่ แต่ลุมนี่ พี่เขาอยู่ไหน
กวางมาตัวเอง น้ำจิ้มแบบเผ็ดแล้วนะ ใส่อันนี้เข้าไปแหม
เพชรก็ผมเพชรนะ
ใส่อย่างละ หอมเข้าไปแหม ทุกคน
อันนี้จอดคู่เนาะ
มา ตัวเอาทำความสะอาดเปลือกหอยแล้วมั้ยเนาะ
อ่ะ อ่ะ ต้องกว่าคัดหมดอ่ะ ก่อนจะกินต้องสะอาดสะอาด มา คิดแน่นเดี๋ยวมันจะโยม
อืม
ถาดที่พันห้าซื้อตัวนี้
ซื้อ
กำซื้อจะได้ก็ซื้อมาละ
อืม ก็งงดูตัวว่า ทานนี่พันห้าซื้อก่อนซื้อมาแล้วอ่ะ อืม อร่อย บะข้าวเลยเนาะ
หอมกินไปเลย
กึกกำ
มีดไหม
อันนี้เหรออันนี้เหรอเอา
ตักกิน
เอาตรงนี้ไหมในบรรทัดนะ
ขอบคุณเจ้า น่ารักแล้วหนึ่ง อืม กวางแต่ตัวนี้งามขนาดเลย อุ้ยอุ้ย เกือบหลุดกำเดียวไป
กองนักจอนซ้ำเลย
อุ้ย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 
นี่เลย ตัดละโอ้
เจ้า
ไปไหนกันได้
คือทำตันได้เนาะ เอาแต่แต่นะ ถ้ากินอะคนละห้าตัวอิ่มก่อน ขอความจริงเลย
อิ่ม
เปิ่นอิ่มนะตัวห้าตัวนี่
กองกินหนักอ่ะ
แต่กวางอะเปิ่นเจียเพราะมันหมักหอยนางรมมาก
นี่ ฮะตัวนี้
ฝาใหญ่มันเนาะ
ตัวนี้กิน
หอมเข้าไปสตอ จัดลงไปกระถินเดี๋ยวกินตาม
พริกเผาใส่นั่งนะจะหมดนะ
เปิ้งใจ
การว่าซื้อแอปน้อยมันเปียงไงนะแต่ว่าเปียงกูจะซื้อแอปใหญ่
อุ้ยปกติเขากินกันแบบติดหนึ่งสองสามข้างเอาหอยนางรมอ่ะ
กระปุกใหญ่ ผักหนอมนี่ไง
อือเต็มบ่วง หนึ่งสองสาม
หอมขาวมันนุ่มนี่เลย กินทั้งหนักหูเลยนะว่าครบเปียกหอยด้วยหอมนะ
อืม
อืม
อืม กินน้ำแล้วหนึ่ง
เผ็ด
อืม
เผ็ด
เผ็ด เผ็ดนะ เผ็ดหน่อย พริกมด
เจมบะหว่างเพชร
จางเผ็ด
ควรกินน้ำหอยเหรอ กินน้ำหอยเหรอ
น้ำเนี่ย
อืมน้ำหอยมานะ
ตัดมันอะไรกับมันหน้ามันออกอ่ะ แค่นี้ก็ได้เอาแค่นี้
อะไรยัง
มันจิ้มกันนะ
อืมน้ำหอย โอ้ยทำไมนี่มันนั่นไงวะ
เนี่ย
นู่นไง
เหมาะนะ เนี่ยเหมาะ
มา ตัวปนไหวแฮมตัวเดียวเด้อ
เนี่ย
ไหวแฮมอันเนี้ย
กัดดิ
บ่ไหวละเออ
ใหญ่เกินนะ
มันหวานมากแม่น ใหญ่ละคือแบบเต็มปากเต็มคำมาก บ่เคยกินหอยใหญ่ขนาดนี้นะ แต่แต่เลยเนี่ย หอมแดงไปเออหอมเจียวไป หอมไปสตอไปสตอไป อือฮึ มาทุกคน บ่ไหวละเดี๋ยวเฮอ
แต่มันกล้าใหญ่ไป
ปอกล้ากะกวมกินไปเลย
หืม เมล
จะกินลองกินสดดูแต่มันใหญ่ไป
โอ้ยตัวนี้มันใหญ่ไปแต่ละตัวกำเนี่ย จะเกี่ยวจะได้ทั้งหมดวะ
เลย อย่าให้เสีย หน่อย
อืม
อย่างมีตัวน้อยนี่ตัวก็ได้ ตัวน้อยนี่ตัว
อืม
เป็นสุดเนี่ย โอ้ตัวนี้ใครตัดกึ่งมาเนี่ย น้ำจิ้มอยู่ในตู้เย็นมันนะ ถอกกันหอมมา แต่ว่าน้ำจิ้มกี่จาน มันพอเผ็ดกันนี่
อื
คือจางเฮียบกิน
ม มันเผ็ด
เผ็ดกัน
อืม
ไปกว้างไหมไอ้มาฮีบได้ป่ะกูฮีบยังหันนี้นะ
ไม่เหรอ
หน้ามั้ง กว้างฮีบผัดเผ็ดผัดเผ็ดเลยนะ
<coughs> มา โอเคค่ะทุกคน วันนี้ไปก่อนแล้วนะ เดี๋ยวให้พ่อค้ากับน้องพ่อค้ากินก่อนนะคะใครไม่ไหวแล้วอิ่มละทุกคนค่ะ
ฝากติดตาม
ไปแล้ววันนี้อร่อยมาก แล้วหอยสดมากหวานมากนะคะทุกคน ฝากติดตามกันด้วยนะคะ คลิปแรกแห่งปีนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะขยันลงคลิปให้มากกว่านี้นะคะ ทุกคนค่ะ ไปแล้วแล้วก็ อย่าลืมนะคะที่รักนะกดติดตามด้วยนะคะ ดูว่าคลิปต่อไปเราจะมากินอะไรกันนะคะ ที่รักนะไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ